ไปดูกันต่อที่ข่าวนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดกำแพงเพชรและยุติธรรมพบประชาชน พร้อมมอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายในคดีอาญา 11 รายค่ะ ที่อาคารทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรอำเภอเมืองกำแพงเพชร นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดกำแพงเพชรและยุติธรรมพบประชาชน โดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวต้อนรับ มีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกำแพงเพชรและผู้มีเกียรติร่วมพิธีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวว่าตามที่นายกรัฐมนตรีได้กำหนดให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน จึงได้มอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีบูรณาการร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ และสถา